สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยเนี่ยครับ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งประเด็นครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นคู่ของซุปเปอร์เล็กกับเจ้าทาเครุครับ เนื่องจากได้สืบทราบข่าวสารกันไปหมดแล้วครับ ก็หลังจากที่ทางด้านเจ้ารถถังถอนชกไปครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหม่แล้วครับ อัปเดตแล้วคู่ชกใหม่ระหว่างซุปเปอร์เล็กกับเจ้าทาเครุครับ และก็หลังจากนั้นเองครับ ทางด้านแฟนมวยของประเทศญี่ปุ่นเองครับ ก็มีโพลออกมาครับว่าซุปเปอร์เล็กกับทาเครุครับ นั้นจะเป็นอย่างไรครับสำหรับคู่นี้ครับ โดยในโพลที่แฟนมวยครับคาดการณ์ออกมาทางแฟนมวยญี่ปุ่นครับ ก็คาดว่าทางด้านทาเครุนั้นครับ จะชนะน็อกซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ามากกว่าการชนะคะแนนครับ โอ้โหครับ หลังจากที่โพลออกมาครับจากแฟนมวยญี่ปุ่นครับ เราต้องมาส่องคอมเมนต์ของแฟนมวยประเทศไทยบ้างครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับความคิดเห็นของแฟนมวยญี่ปุ่น ที่มีโพลออกมาดังรูปภาพนี้ครับแอดมินขอเสริมนิดนึงนะครับ เรื่องของเจ้ารถถังจิตเมืองนนท์ที่ถอนชกไปครับ ถือว่าให้กำลังใจกันนะครับ เรื่องของสภาพร่างกายครับ ไม่มีใครสามารถกำหนดได้ครับ ว่าจะเจ็บจะป่วยตอนไหนครับ ก็ถือว่าให้กำลังใจกับเจ้ารถถังจิตเมืองนนท์ด้วยครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องประเด็นของเจ้าทาเครุกับทางด้านซุปเปอร์เล็ก ฟังเสียงแฟนมวยพร้อมๆกันเลยครับ มาเปิดแรกแหกหมานครับ ที่ซุปเปอร์แดดจรูนศักดิ์มวยไทยครับเจ้าของค่ายจรูนศักดิ์มวยไทยมาเองเลยครับ บอกว่าแพ้คะแนนซุปเปอร์เล็กร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมมั่นใจมากๆครับ ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ทางด้านซุปเปอร์เล็กเองครับ น่าจะชกแบบรัดกุมเพื่อรักษาเข็มขัดไปครับ ไฟต์นี้เองครับก็ถือว่าเป็นไฟต์ที่สำคัญของเจ้าซุปเปอร์เล็กครับ เนื่องจากเรื่องของน้ำหนักด้วยครับซุปเปอร์เล็กเองดูจากเนื้อตัวล่าสุดครับ ก็เปรี้ยครับไม่ต้องห่วงครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า อยู่แน่นอนครับ เห็นเห็นครับ แต่เรื่องของการป้องกันเข็มขัดครับ ทางด้านซูเปอร์เล็กเองก็ถือว่าเป็นเป้าหมายอีกเป้าหมายหนึ่งครับ ที่ต้องตรึงเข็มขัดไว้ครับ ก็น่าจะเป็นงานละเอียดพอสมควรครับ ในเรื่องของการชก ห้า ยกในไฟต์นี้กติกาคิกบ็อกซิ่งครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าอุ้ยประเมินค่าซุปเปอร์เล็กต่ำเกินไปครับ เดี๋ยววันชกจริงก็รู้เองครับ เผลอๆอาจจะเป็นไฟต์สุดท้ายในชีวิตก็ได้นะครับทาเครุ ท่านต่อมาครับ โอ้ไม่มีหรอกครับ ไม่มีโดนน็อกหรอกครับ ขายบ้านเล่นซุปเปอร์เล็กเลยครับ ไฟต์นี้ครับ ท่านต่อมาบอกว่าทาเครุเตรียมความพร้อมตลอดทั้งปีครับ เพราะเป็นนักสู้อาชีพ ทิ้งการฝึกซ้อมพัฒนาฝีมือไม่ได้เลย จึงเตรียมรับมือทุกๆสถานการณ์ที่ ONE Championship ติดต่อมาครับ ท่านต่อมาบอกว่าลองถามคนไทยบ้างสิครับ เก้า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็เชียร์ซุปเปอร์เล็กครับก็ยังว่านะครับประเทศญี่ปุ่นครับเขาเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีวินัยสูงมาก แล้วก็เป็นชาตินิยมครับใครที่เป็นฮีโร่เขาจะผลักดันแบบสุดๆครับถือว่าเป็นการให้กำลังใจกันแบบสุดๆครับคนไทยเราเองก็เป็นเหมือนกันครับยกให้นักกีฬาหรือว่าคนสำคัญเป็นฮีโร่ของประเทศเช่นเดียวกันครับ ท่านต่อมาบอกว่าซุปเปอร์เล็กนะครับไม่ใช่ยอดกฤษดาที่จะมาน็อกได้ง่ายๆฮ่าฮ่าฮ่าที่เมืองไทยยอดกฤษดาไม่ใช่คู่ชกของซุปเปอร์เล็กไฟต์นี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งครับสำหรับคนไทยครับถ้าเกิดว่าซุปเปอร์เล็กครับชนะทางด้านทาเครุได้ถือว่าปลดล็อกให้กับคนไทยที่แพ้เขาเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาครับให้เด็ดขาดเลยนะครับซุปเปอร์เล็กต้องน็อกเท่านั้นครับชกในบ้านไม่งั้นคะแนนจะออกลูกฝั่งโน้นนะครับผมจริงๆเรื่องนี้แฟนๆก็เป็นห่วงมากครับเรื่องของคะแนนครับแต่ไฟต์นี้ครับน่าจะไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะเป็นทีมงานของ onechampionship ครับน่าจะมีความเป็นกลางแล้วก็โชว์คะแนนออกมาน่าจะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถ้าเกิดว่าคะแนนออกมาไม่ชัดเจนครับแต่เรื่องนี้ครับไว้ใจได้ครับเป็นระดับโลกครับไม่มีปัญหาแน่นอนครับสำหรับเรื่องของการทำคะแนนครับท่านต่อมาครับโอ้ผมว่านะครับซุปเปอร์เล็กครับเตะร่อนเลยครับอาจถึงน็อกครับไม่ใช่ทาเครุไม่เก่งนะครับแต่นี่ซุปเปอร์เล็กนะครับโคตรมันสมองเลยนะครับสำหรับนักมวยคนนี้ครับไฟต์นี้เองครับถ้าเกิดว่าเจ้าทาเครุครับเดินชกตามสไตล์ของเขาครับซุปเปอร์เล็กก็ถือว่าลูบปากเลยครับเรียกได้ว่าจะได้โชว์ฉายแววเต็มที่บ้างครับหลายๆไฟต์เองครับทางด้านซุปเปอร์เล็กก็มีความพยายามครับที่จะปรับตัวครับไม่ชิงจังหวะสองมากเกินไปครับเหมือนไฟต์ที่ผ่านมาก็คือเจอกับทางด้านทาเกียคาริลอฟและก็เจอกับทางด้านรถถังจิตเมืองนนท์ครับถือว่าปรับตัวชกให้เข้ากับสไตล์ของ onechampionship ครับเดินก็ได้ถอยก็ดีครับสำหรับซุปเปอร์เล็กณปัจจุบันนี้ครับท่านต่อมาครับบอกว่าผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับถ้าใครโดนก่อนก็มีสิทธิ์ร่วงเหมือนกันครับคู่นี้เองครับก็ถือว่าฟันธงอะไรมากแน่นอนไม่ได้ครับเรื่องของอาวุธคมเหลือเกินเหลือหลายแต่ละคนครับทางด้านทาเครุเองความเร็วแรงทะลุนรกครับความบ้าบินของเขาครับมีแน่นอนครับถ้าเข้ามาทางด้านซูเปอร์เล็กเผลอนิดนึงครับก็อาจจะร่วงได้เหมือนกันครับเพราะว่าในเรื่องของกติกาคิกบ็อกซิ่งเขาช่ำชองอยู่แล้วครับและเจ้าซูเปอร์เล็กเองครับก็มีอาวุธที่หลากหลายเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะลูกถนัดนะครับโอ้โหลูกเตะครับเราก็ต้องมารอลุ้นไฟต์นี้ครับว่าซูเปอร์เล็กครับจะเตะสวยๆให้เราได้เห็นหรือเปล่าครับความเป็นมวยไทยเตะสวยๆน่าจะเป็นพี่บัวขาวสองเลยครับสำหรับซูเปอร์เล็กครับท่านต่อมาครับบอกว่าโอ้เสียดายครับไม่สู้กันกติกามวยไทยครับถ้าสู้กันในกติกามวยไทยคงได้เห็นแตกกันบ้างครับแต่ก็ยังชอบซุปเปอร์เล็กอยู่นะครับเป็นมวยเข้าออกเร็วเตะได้รวดเร็วรุนแรงเป็นมวยครบเครื่องถึงแม้ว่าหมัดจะไม่รุนแรงเท่าทาเครุแต่ส่วนตัวขอเชียร์ซุปเปอร์เล็กครับไฟต์นี้ครับ ท่านต่อมาบอกว่าซุปเปอร์เล็กชกฉลาดสายตาดีชนะแน่นอนครับว่าแต่จะชนะยกไหนแค่นั้นเองครับ ท่านต่อมาบอกว่าถ้าชนะน็อกซุปเปอร์เล็กได้ครับผมจะยอมรับว่าเก่งที่สุดในรุ่นแต่ก็คงเป็นไปบ่ได้หรอกครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าความเร็วแบบนี้ครับต้องเจอกับซุปเปอร์เล็กดีแล้วครับที่เปลี่ยนกับรถถังครับไม่งั้นก็เงิบแน่นอนครับชกที่ประเทศญี่ปุ่นต้องน็อกสถานเดียวถ้าหนักแต่ช้าทาเครุมันไวมากนะครับหนักด้วยอึดด้วยถ้าเป็นรถถังคงเดินตามจนเหนื่อยครับ ท่านต่อมาบอกว่าพอถึงเวลาชกจริงครับซุปเปอร์เล็กจะทำน้ำหนักอยู่ในพิกัดได้หรือไม่ครับถ้าทำน้ำหนักไม่ได้จะเสียแชมป์ตกตาชั่งไหมครับเหมือนกับชกกับรถถังได้เปรียบน้ำหนักห้าปอนด์จะเหมือนครั้งนั้นหรือไม่ก็ต้องรอดูครับซึ่งในคอมเมนต์นี้ครับทางด้านซุปเปอร์เล็กเมื่อวานครับก็มีคอมเมนต์ที่ออกแนวสงสัยเรื่องการทำน้ำหนักไฟต์นี้ครับว่าจะทำน้ำหนักได้หรือเปล่าครับและทางด้านซุปเปอร์เล็กเองครับก็ตอบไปว่าครับถ้าเกิดว่าทำน้ำหนักไม่ได้รอบนี้ก็คือเสียแชมป์เลยนะครับก็ถือว่าชัดเจนแล้วครับสำหรับรอบนี้ทางด้านซุปเปอร์เล็กเองหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ได้ชิงเข็มขัดได้รักษาเข็มขัดแน่นอนครับแฟนมวยการันตีได้เลยครับสำหรับซุปเปอร์เล็กไฟต์นี้อย่างที่เราทราบกันนะครับไฟต์ก่อนเหมือนที่แอดมินเคยพูดไปครับว่ามีหลายเรื่องหลายราวครับสำหรับเจ้าซูเปอร์เล็กครับหลังจากที่ผ่านไฟต์รถถังมาได้ครับบอกเลยว่าครับว่าเจ้าซูเปอร์เล็กครับหลังจากนี้ไปครับใครก็ขวางเขาไม่อยู่ครับสำหรับซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าคนนี้ครับท่านต่อมาครับบอกว่าก่อนจะน็อกซุปเปอร์เล็กครับวันชกอย่าลืมเปลี่ยนยางด้วยนะครับแนะนำใช้ยางไม่มียางในครับซุปเปอร์เล็กเขาเล็งไว้ตรงนั้นอยู่แล้วครับจะรอดูว่ายางจากญี่ปุ่นจะทนตะปูจากบุรีรัมย์ได้หรือเปล่าครับท่านต่อมาครับบอกว่าทาเครุไม่รู้เลยนะครับว่าซุปเปอร์เล็กชกมวยน่ากลัวกว่ารถถังอีกครับคือมีทั้งบู๊ทั้งตั้งรับนาทีทองไม่ใช่เอาร่างกายแลกอย่างเดียวครับท่านต่อมาครับซุปเปอร์เล็กครับต่อยมวยมาระดับนี้ผ่านระดับโลกมาเยอะแยะยังไม่เคยโดนน็อกสักครั้งแฟนมวยที่ญี่ปุ่นคงไม่รู้สินะว่าญี่ปุ่นไม่บังแข้งเดี๋ยวได้รู้ว่าแข้งหนักแค่ไหนครับก็ถือว่าสุดยอดครับสำหรับความคิดเห็นของพี่ๆทุกคนครับโอ้โหสุดยอดเลยครับก็มองว่าทางด้านซุปเปอร์เล็กเองครับอ่ะญี่ปุ่นมองมาโพแบบนี้ว่าซุปเปอร์เล็กจะโดนน็อกทางประเทศไทยเราก็มองอีกแบบนี้ถือว่ามองแตกต่างกันไปครับแต่ว่าได้เจอกันแน่นอนยี่สิบแปดครับใครน็อกใครเดียวก็รู้ครับเป็นกำลังใจเชียร์ให้กับเจ้าซุปเปอร์เล็กครับในศึก ONE Fight Night หนึ่งหกห้าวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแอดมินขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในประเด็นหน้าครับ